大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีน ในหมวดของห้องต่างๆ พร้อมกับยกตัวอย่างประโยค จะมีคำศัพท์อะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ
书房 书房 ห้องหนังสือ 储藏室 储藏室 ห้องเก็บของ
厨房 厨房 ห้องครัว 教室 教室 ห้องเรียน
卧室 卧室 แปลว่าห้องนอนค่ะ 洗手间 洗手间 แปลว่าห้องน้ำค่ะ
客厅 客厅 แปลว่าห้องนั่งเล่นค่ะ 会议室 会议室 แปลว่าห้องประชุมค่ะ
ต้าทิง ต้าทิง แปลว่าห้องโถงค่ะ โฝถาง โฝถาง แปลว่าห้องพระค่ะ
地下室 地下室 แปลว่าห้องใต้ดินค่ะ ต่อไป ฟ่านชิง ฟ่านชิง แปลว่าห้องอาหารค่ะ 我有三间卧室我有三间卧室 แปลว่าฉันมีห้องนอนสามห้อง我有一间厨房我有一间厨房 แปลว่าฉันมีห้องครัวหนึ่งห้อง我有两间洗手间我有两间洗手间 แปลว่าฉันมีห้องน้ำสองห้อง และหากว่าเราจะพูดว่าบ้านเรามีหลายห้องภายในประโยคเดียว เราก็สามารถพูดได้ว่า我有三间卧室一间厨房和两间洗手间 แปลว่าฉันมีห้องนอนสามห้อง ห้องครัวหนึ่งห้อง และห้องน้ำอีกสองห้องค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าทือตั้มทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคุณครูท่านใดหรือโรงเรียนใดสนใจหนังสือหรรษาภาษาจีน หรือหนังสือหรรษาภาษาจีนชั้นประถมศึกษา สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ เข้ามาทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูตั้มก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปของครูตั้มนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ